สวัสดีครับ ผมธนกร สินเกษม นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ก็วนมาอีก1ปีแล้วครับ สำหรับปีนี้ในปี 2556 นั้นนะครับ ก็ชีวิตก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ มีทั้งคนบางคนก็อาจจะโชคดี บางคนก็อาจจะมีเหตุต่างๆ ก็มีวิธีแก้ไขกันไปนะครับ ก็ต้องแล้วแต่ชะตาของใครตามแต่ราศีต่างๆ ซึ่งก็มีทั้งหมด 12 ราศีด้วยกันครับ ดวงชะตาชาวราศีตุลในปี 2556 ในด้านการงานนะครับ ถือว่าเจริญก้าวหน้าดี ธุรกิจของคุณเนี่ยจะขยายนะครับ จะเติบโตขึ้น จะขยายไปต่างจังหวัดหรือขยายไปต่างประเทศเลย เพื่อลูกจ้างนะครับ ก็ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องแลกกันนิดนึง ก็คือต้องไปดำรงตำแหน่งที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ ก็ถือว่าเดินทางไปเลยครับ เพราะว่าความก้าวหน้า ในด้านการเงิน ในดวงคุณแล้วจะต้องได้ทรัพย์มรดก ถ้าไม่ได้ทรัพย์มรดกคุณก็ได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ลองไปขอเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู ก็ถือว่าคุณจะต้องได้เงินแหละครับ ในด้านความรัก แฟนคุณเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานดีครับ ถือว่าเหมาะสมทีเดียว แต่ว่ามีปัญหาตรงผู้ใหญ่ของแฟนคุณเนี่ยเขาจะไม่ค่อย ปลื้มคุณเท่าไหร่นะครับ ก็คือเขาจะกีดกันนิดนึง ที่เป็นอย่างนี้เพราะในดวงคุณขณะนี้มันเป็นเขาเรียกดวงของพินทุบาทนะฮะ ก็คือทำให้แตกร้าวเรื่องคู่ มันผู้ใหญ่ก็จะขัดขวาง สำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ตอนนี้ระวังนะครับ ก็คืออย่าไปกระทบกระทั่งผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายนะครับ ประเดี๋ยวจะเกิดศึกขึ้นมาแล้วก็จะเอาไม่อยู่นะครับ ก็ขอให้ใจเย็นด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ สำหรับดวงชะตาชาวราศีตุลในปี 256 ก็เสร็จสิ้นกันนะครับ นั่นนะครับคือดวงของทุกท่านในปี 2556 สำหรับราศีต่างๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้ทราบก็คือว่า คนเรานั้นชีวิตเราเนี่ย 90% ถูกกำหนดมาแล้ว แต่ 10% เนี่ยทุกคนต้องแสวงหาเองนะครับ เช่นจากหนังสือเล่มนี้นะครับ กระจกส่องนำทางชีวิตเนี่ย จะมีการแก้ให้ครบท่านใน 10% นี้นะครับ เช่นวางฮวงจุ้ยบ้านให้ดีนะครับ ปลูกต้นไม้มงคล แล้วก็ หาฤกษ์มงคลที่ดีต่างๆ อยู่ในนี้ทั้งหมด จะเป็นการเสริมชีวิตของคุณให้เต็ม 100% นะครับ ก็หาซื้อหนังสือกระจกส่องนำทางชีวิตปี 256 ได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ